มีใครชอบทับรับประทานทุเรียนแบบผมบ้างครับ ไปกันที่จังหวัดอุตรดิตถ์เขาถึงขั้นทำกางเกงทุเรียนหลงหลินลับแลนะครับ ที่ตอนนี้บอกว่าโอ้โหกำลังได้รับความนิยม โดยนางปุญญนุชทองขึ้นครับเจ้าของไอเดียทำกางเกงบอกว่าทางร้านเนี่ยได้มีการคิดออกแบบด้วยการดึงอัตลักษณ์เมืองลับแลอย่างจังหวัดอุตรดิตถ์ก็คือทุเรียนครับ ซึ่งเนื้อผ้าก็บอกว่าเนื้อผ้ากางเกงที่นี่จะเป็นผ้าแบบนุ่มลื่น ใส่แล้วเบาสบาย สวมใส่สบาย สวมใส่ง่ายไม่ร้อนที่สำคัญไม่ยับด้วยอ่ะอันนี้ประหยัดไฟไปด้วยไม่ต้องรีดด้วยคุณปวีนา
อืม ค่ะ
ได้รับการตอบรับที่ดีครับกำลังต่อยอดสำหรับเด็กเล็ก แล้วก็มีสีให้เลือกมากขึ้นตอบโจทย์คุณผู้ชมด้วยนะครับ
กางเกงก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ที่เราจะผลักดันทุเรียนหลงหลินไปด้วยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะถูกใจคนที่เป็นคอทุเรียนหรือว่านักท่องเที่ยวนะคะ บ่งบอกที่จะเป็นจังหวัดอุตรดิตถ์ก็จะมีซุ้มประตูเมืองนะคะ ทุเรียนหลงหลินแล้วก็อาจจะเป็นลายผ้าซิ่นผ้าทอที่เป็นอัตลักษณ์ของเรารวมทั้งดอกประดู่นะคะ เป็นลายจังหวัดอุตรดิตถ์ของเราด้วยนะคะ จากกางเกงตัวนี้ขึ้นมาก็จะทราบเลยว่าเป็นของจังหวัดอุตรดิตถ์